สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำตุ๊กตาล้มลุกจากลูกปิงปองสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนนะคะ ก็จะมีลูกปิงปองนะคะ ซึ่งนำมาผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นดินน้ำมันค่ะ กระดาษ A4 นะคะ ซึ่งเราจะตัดความยาวอยู่ที่ 10 เซนนะคะ และความกว้างอยู่ที่ 3 เซนติเมตรนะคะ ปากกาเมจิกนะคะ เพื่อที่จะนำไปวาดตกแต่งนะคะ และกาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราผ่าครึ่งลูกปิงปองเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวดินน้ำมันนะคะ ใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะค่อยๆใส่เข้าไปทีละนิดนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะบีบให้ดินน้ำมันติดกับลูกปิงปองนะคะ นี่นะคะ กดเข้าไปให้แน่นๆเลยนะคะ เมื่อเวลาเราโยกให้ตุ๊กตาล้มลุกนะคะ ตัวดินน้ำมันก็จะได้ไม่หลุดนะคะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จัดให้ดินน้ำมันเสมอกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราใส่ดินน้ำมันเข้าไปเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ มาทำการวัดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทากาวด้านในนะคะ ก็จะได้ทรงกระบอกแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ พี่อ้อมก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการทากาวด้านในได้เลยค่ะ โดยที่เราจะทาขอบด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทาเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำฝั่งที่ทากาวนะคะ ตั้งไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำลูกปิงปองที่มีดินน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ดันลงมาเลย นี่นะคะ แล้วเราก็รอให้กาวแห้งสักพักนะคะ นี่นะคะ เมื่อกาวแห้งดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำส่วนปิงปองอีกครึ่งหนึ่งนะคะ มาประกอบลงไปด้านบนนะคะ โดยที่เราจะติดกาวด้านในนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทากาวด้านในรอบๆประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำส่วนนี้นะคะ เข้าประกอบเข้าไปด้านในนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนำส่วนนี้นะคะ ประกอบเข้าไปด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็รอให้กาวแห้งนะคะ นี่นะคะ เมื่อกาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการวาดหน้าตาเข้าไปตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะวาดเป็นตุ๊กตาผู้หญิงนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราวาดหน้าตาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆก็สามารถหากระโปรงหรือว่าเสื้อผ้ามาใส่ให้ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้พี่อ้อมก็จะยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการเล่นนะคะ เราก็จะโยกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นของเล่นง่าย ๆนะคะ ที่สามารถทำได้เองในช่วงวันหยุดนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ น้องๆลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด